เกษียณสบายต้องมีเงินเท่าไหร่ Wealth Kit วันนี้มีสูตรคำนวณมาให้ค่ะ สี่ step คำนวณง่ายๆ อย่างแรกค่ะ ให้คิดว่าเราจะใช้เงินเดือนละประมาณเท่าไหร่ ซึ่งโดยปกติจะประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่ายที่เราใช้ก่อนวัยเกษียณ เช่นก่อนเกษียณใช้เดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาท หลังเกษียณจะใช้เดือนละ สองหมื่น บาท step ที่สองนะคะ ให้เอาจำนวนปีที่เราน่าจะต้องใช้เงินตั้งแต่หลังเกษียณไปจนสิ้นอายุขัย เช่นถ้าเราเกษียณ หกสิบ อยู่ถึง แปดสิบ ปี แปลว่าเราต้องเอาไปคูณ ยี่สิบ นะคะ รวมแล้วก็จะได้ สี่ล้านแปดแสนบาท step ต่อมานะคะ ให้ใส่เงินเฟ้อไปด้วยค่ะ โดยปกติแล้วทุกๆ ห้า ปี ถ้าเงินเฟ้อประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จะต้องเอา หนึ่งจุดหนึ่งหก ไปคูณ หนึ่ง ครั้งนะคะ ใช้เวลา ยี่สิบ ปี แปลว่าต้องเอา หนึ่งจุดหนึ่งหก ไปคูณทั้งหมด สี่ ครั้งด้วยกันค่ะ และเราจะได้เป็น หนึ่งจุดแปดหนึ่ง นะคะ step สุดท้ายนะคะ นำเงินที่เราต้องใช้ สี่ล้านแปดแสนบาท ไปคูณด้วยเงินเฟ้อ หนึ่งจุดแปดหนึ่ง ก็จะได้ประมาณสัก แปดล้านหกแสนเจ็ดหมื่น บาท นี่คือเงินที่เราต้องใช้เพื่อเกษียณสบายค่ะ